เขียวตักดินอีกแล้วครับ วันนี้วางท่อใหญ่ บ่อใหญ่เลยครับวันนี้ บ่อร้อยเลยครับ บ่อร้อย ใหญ่มาก ก็ระวังท่อประปากันแล้วกันนะครับพี่เขียว ตักดินเพื่อวางบ่อครับ ทุกคน
แขนรถอยู่ด้านหลังอะ